สวัสดีค่ะพี่น้องคะกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับช่องแม่เจสายจวดค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่แปดแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีวันลอยกระทงค่ะพี่น้องคะพี่น้องไปลอยกระทงทางใดกัน แน่นอนค่ะ คลิปนี้แอดกสิพาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางเซียนหนองคายเลขวิ่งยายผาค่ะพี่น้องคะชุดปลดหนี้ ชูป้ายแอดลือลั่นค่ะพี่น้องแอดเอื้อยหล้าแอดแพนแพนแอดประเสริฐบ้านไผ่เมืองพลและอีกหลายสำนักค่ะพี่น้องคะมาฝากกันในคลิปนี้เนาะค่ะ มาเริ่มต้นที่ใบแนวทางแรกค่ะพี่น้องคะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้าเนาะค่ะเลขออกวันพุธเด้อค่ะพี่น้องคะ บ้านไผ่เมืองพลค่ะสาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า และสี่ หกค่ะ ต่อกันที่ใบแนวทางน้องถุงเงินค่ะ เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เนาะค่ะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า ค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางแบ่งปันฟรีเฉพาะกลุ่มแนวทางค่ะพี่น้องคะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเขาสามโตเลยเด้อค่ะพี่น้องคะบนและล่างเลยเนาะค่ะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะแอดเห็นแอดก็เลยนำมาแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะ เจ็ด ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หก ห้า ล่าง เจ็ด หก เจ็ด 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 ห้าค่ะพี่น้องคะงวดนี้แอดมัก เจ็ด หก หก เจ็ด แล้วก็เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดค่ะพี่น้องคะ กะจวดจัดได้เลยเนาะค่ะผู้ใดมักกะ ไปหาลอตเตอรี่กันได้ค่ะพี่น้อง ไปต่อที่ใบแนวทางเลขวิ่งยายผาเนาะค่ะพี่น้องคะแทงบนต้องมี เลขนี้ค่ะพี่น้องหนึ่ง สี่และห้าค่ะ แล้วก็มีคู่โต๊ดบนค่ะพี่น้องคะ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้าเนาะค่ะนี่เป็นคู่โต๊ดที่เพิ่นเจาะออกมาค่ะพี่น้องคะวิ่งบนที่แปดวิ่งล่างที่สี่ เป็นแนวทางของยายผาค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางเลขปลดหนี้ค่ะพี่น้องค่ะชุดนี้เป็นชุดปลดหนี้บนและล่างค่ะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เจาะเข้าเจ็ดศูนย์ล่างค่ะแนวทางเลขปลดหนี้มาเบิ่งงวดนี้ค่ะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้าเนาะค่ะ มาเบิ่งรวยบนอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด สี่และเก้า เจ็ดเนาะค่ะล่าง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่และแปด สี่ค่ะ ไปต่อกันที่เซียนหนองคายค่ะพี่น้องคะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เนาะค่ะที่เป็นเลขตารางค่ะพี่น้องคะจับคู่มีสามมีห้ามีหกมีสี่มีสองและหนึ่งค่ะวิ่งบนล่างห้าและสี่ สองตัวบนและล่างค่ะพี่น้องคะห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง หกหนึ่ง สามตัวห้าสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่งค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าวิ่งที่เจ็ดค่ะพี่น้องเข้าเจาะเจ็ดศูนย์ค่ะ ต่อที่แนวทางแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องคะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เด่นที่เก้าเลขตารางเพิ่นก็สิมีหนึ่งมีหกมีแปดมีเก้าค่ะพี่น้อง หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งแปดเก้า แปดหก แปดเก้า ศูนย์แปดเก้าค่ะ เลขตารางก็สามารถจับไปคู่กับเลขที่เฮามักได้กันเด้อค่ะพี่น้องคะต่อกันที่ใบแนวทางของแอดประเสริฐค่ะพี่น้องกับประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เนาะค่ะเลขออกวันพุธเด้อค่ะ แปดแปด เจ็ดหก หกห้า ห้าเก้า สามเจ็ด และหนึ่งเก้าค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางแอดเอื้อยหล้าค่ะพี่น้องค่ะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เนาะค่ะวิ่งบนที่แปดใบนี้สิเป็นชุดเต็มค่ะพี่น้องค่ะมีชุดเน้นของเพิ่นนำเด้อค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด สามแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด และตัดเลนแปดเจ็ดเนาะค่ะ ล่างเด่นที่เก้า ศูนย์เก้า สองเก้า และสี่เก้าค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นชุดคัดเน้นของแอดเอื้อยหล้าค่ะพี่น้องคะบนเม็ดเดียวค่ะพี่น้องสามแปดเจ็ดตัดเลนแปดเจ็ดค่ะล่างเม็ดเดียวสองเก้าค่ะพี่น้องคะไปกับน้ำเด้อค่ะไปบ่กลับตับแตกค่ะพี่น้องคะต่อที่คู่โต๊ดบนค่ะพี่น้องคะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เจ็ดสอง และเจ็ดสามค่ะพี่น้องคะเอาไปจวดจัดค่ะต่อที่ใบแนวทางสายด่วนกทมคนศรีเกตค่ะพี่น้องประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เลขประมูลค่ะพี่น้อง เจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่ง และเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ ศูนย์แปด และแปดศูนย์ค่ะเป็นตัวเน้น ศูนย์แปด และหกหนึ่งค่ะพี่น้องปิดท้ายคลิปนี้ด้วยแนวทางของแอดลือลั่นสนั่นเมืองค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องคะชุดตัดบ่เข้าเนาะค่ะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า เนาะค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดเก้า และแปดเก้า บนและล่างค่ะพี่น้องคะเป็นชุดตัดหกหางค่ะพี่น้องคะผู้ใดบ่มักชุดหกหางกะจวดจัดชุดเต็มได้ค่ะพี่น้องคะไปต่อที่สามหางล่างเน้นๆค่ะ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง และห้าสี่ ระวังเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด สี่สี่ ขอให้โชคดีเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางแอดลือลั่นสนั่นเมืองค่ะ แอดก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อแลงอย่าลืมไปลอยกระทงกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะลอยความทุกข์ความโศกให้พ้นผ่านไปเนาะค่ะ ต่อไปเฮาก็มีแต่สิ่งดีๆกันนะคะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆมั่นๆเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงรวยๆพ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ